ก็ทักทายสบายดีเพื่อนๆทุกคนเมื่อนี้ราซิมว่าเรื่องการสักวัคซีนนี่แหละติดตามตัวเองอยู่ใน48สมงกว่าเลยเนาะแต่ผมมีอาการผิดปกติยังคือว่าปกติดีวัคซีนที่ได้รับกับตัวบริการอยู่นี่แต่เพป็นียนตัวโอยเอานี่ แต่ท่าม <laughs> ok ูอยู hmm, ่มัวอีสังหละซีโนฟาร์มนี่แหละประมาณนั้นเลยเอากระเป๋าจากปันดอังกฤษก็เห็นอยู่เขาเขียนอยู่ในกองนั่นจากแต่ชายนาหันเลยมันเป็นของประเทศจีนเนาะเพราะว่าจากแต่บริษัทใดก็มุ่งกันการทวาซักฟีทำรับปัตจุบัน เคล็ดอื่นบูฮูสักเคลมหนึ่งเคลมหนึ่งเขาเขียนหยือนกันเราเคมสองกะเขาขีดเอาเพราะว่ามันเป็นยาสนิดเดียวเดียาบริษัทเดียวสารๆยุนี่มีเทดเซนอยูุ่นี่นี่เจ๊เป็นบริษัทยุนี่นี่เจ๊สักให้ตอนนั้นเบอร์นี้กับบริษลทบริียนเบบนี้แต่ห้องมอสุ่มสนซื้อ กลาขักแน่เพื่อเป็นหลักฐาน,นนี้มีบัตรนี่หลักฐานยังยืนว่าได้สักยาครบสองเข็มตามทีเ่เ่อนกำหนดไว้บางโดดที่หนึ่งกับโดที่สอขอห่างกันห่างกันหลายเติมแต่บอกเป็นยังเขาว่าได้พ้นอยู่ ตามหมู่เพื่อนเคยบอกนะนะเพราะว่าสิซักตามกหนดนเฮาอยู่ผู้พ่นคาวยากแน่มื้อน,นั้นก็ลงประทันเยลงสน3-4วันก็สิสิสสสจๆๆนันแหละนซักมื้อน,นั้นก็นุ่งเสื้อตัวนี้แหละซักมือนน้อซักอืก็ยังวอจักน้อย แต่นี่รู้สึดภาดยในดแหละก้ไพุทธมียังผิดปกติอก้บางคนว่าปวดตนปวดโตก็บ,บุงอกันว่าปวดยอนยาหรือยอนเฮาเหตุแยบ,บอ,กออกกําลังกายอ,ยาอื่นบ่มันปวดนะก็แถวนี้นี่ก็ปกติอยู่แล้วการสักยาแต่ละครั้งมันก็ปวดอยู่แล้วแต่ตามหัวตามงอนก็คือว่ามียัง <laughs> สิี่แจงเรื่องตัวนี้แหละเพราะว่าไอ้น้องบางคนหรือพ่อแม่ประชาชนบางคนเขาหยาดนะว่าบรกาศทราบวันจันทร์มันสิมีปัญหาจังสีจังสรรเพื่อยินว่ามื่ออื่นมือมือ่นนี่วันจันทร์นี่แหละมื้อนี้ก็วันเสาร์วันเสาร์ที่เสาร์สี่เสาร์หาเสาร์หกที่เสาร์หกวันจันทร์เนาะเขาะวาสิป,ประกาศให้พ่อแม่ประชาชนเองไปทักเพราะว่าอยากกะ ว่าลายกับว้าลายแต่คือสิกุ้มอยู่หอดประสนอยู่เรื่องไอ้น้องพนักง,งานทหานตำรวจโดยสปอนบุคลากรแย์ทั้งหลายที่อยู่ตามเดียบสายแดนเขาให้สักให้เมัดทุกคนการสักยากก็คือวายาและซักฟรีบริษัทขายยังมีบัตรให้พร้อมอีกเป็นหลักฐานยังยืนองการสถานสุข าพนกสตาสุขแขวงตะปืออ้อองมอสุมสนสันใสมีคำแนะนำผนันขักแน่อูนนี้การเก็บหักซาเนี่ยมีรบสุดอยู่นี้บมต้องย่านเรื่องไปสักแนะนำให้ไหนนอ้น้องพ่อแม่ประสาวนกะพอแต่บ่มีพย,ยัติจำตัวคนมีพย,ยัติจำตัวไหมครับว่าให้สัก โดยเฉพาะมันพวกระบบเส้นเลือดระบบหัวใจและเส้นเลือดนี่แหละแล้วกับปอดบ่ความดันเลือดสูงบ่เลือดจางก็เป็นพยานส่วนตัวว่าพยานยาวพยานยังเนาะเขาก็ไปจ่ายกันแต่เขาบอกให้ซักแต่ก่อนซักเขาสิกว่าเดี๋ยวดอกบางคนก้าวหงุดหวิดว่าเองเป็นพยานนี้เขาบอกเลยสักโอ้ลูกไก่ในเมคกันนีลูกไก่มคกันมักอยู่กับคน คนติดคนแต่น้อยคนเลยมีพ่อมีแม่คนเลี้ยงนะการเสด็จสิแจ้งจังสั้นเลยเนาะนี่บอกให้เพื่อนๆทุกคนทั้งผู้น่ะผู้ใดบู้ท่านจซักกะไปซักได้ผู้ใดย่านกะบูต้องย่านเพราะมันสีมีพลบดีฮะน่ะแจังได้หรอกมันดีแน่นอนผมมียาติด ปกติสำหรับตัวขอเองเนาะก็ได้สักครบแลย้ยก็จะได้ปิดลงเพียงเท่านี้แหละขอบอกขอบใจทุกทุกคนที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแน่ขอบใจ